สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พาจะมารีวิวเครื่องล้างจานนะคะ เพื่อนๆ เครื่องล้างจานเครื่องนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พาจะมารีวิวให้ดูนะคะ เป็นเครื่องล้างจานที่นำเข้าจากอเมริกาเด้อพี่น้อง เป็นเครื่องล้างจานที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา เดี๋ยวพี่พาจะพาเพื่อนๆไปชมเลยนะคะ ว่าเครื่องนี้ใช้งานดีขนาดไหนนะคะ นี่พี่น้อง เครื่องล้างจานนำเข้าจากประเทศอเมริกาเด้อนี่พี่น้อง สนใจบ่พี่น้อง เครื่องนี้ใช้ดีมากเด้อพี่น้อง ใช้ดีประหยัดไฟ ประหยัดน้ำประหยัดไฟบ่เปลืองไฟเด้อพี่น้องล้างล้างจานก็ดีดีสะอาด เกลี้ยงเกลาหมดจดเด้อพี่น้อง ล้างได้เบิดทุกอย่างอ่าอันไหนที่บอกว่าเป็นจานชามที่บอกว่าต้องการเวลาล้างแบบว่าต้องการความแบบว่าอะไรนะ นุ่มนวลแม่นบ่พี่น้อง เปราะบางเออจานแก้วที่เปราะบาง บางอันนี่เป็นเครื่องถ้าเครื่องล้างจานทั่วไปนี่ ถ้าเป็นอ่าจานแก้วที่มีขอบทองนี่ เข้าเครื่องล้างจานบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นนี้อ่าเป็นรุ่นที่นำเข้าจากประเทศอเมริกาล้างได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องสิบ่แม่นว่าสิจาน <laughs>
What kind of bullshit are you telling them?
No
<laughs>
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เครื่องล้างจานเครื่องนี้ใช้ดีดีนะพี่น้องอืมบ้านเจ้ามีบ่บ้านเจ้ามีบ่